ผมใช้เลี้ยงจริงชนจริงครับ โกรทฮอร์โมนสุดยอดครับในขณะนี้ไก่ผมชนอยู่เป็นต่อห้าหนึ่งกลางงานตอนนี้เหลือสองหนึ่งเพราะว่าเราถูกใจนิดหน่อยแต่มีโกรทฮอร์โมนผมไม่กลัวครับสุดยอดครับ
เลี้ยงเลี้ยงอยู่ซุ้มอะไรครับเนี่ย
สอหน้ามณีครับผม เสียรอบสอหน้ามณีครับ
<laughs>
สู้สุดฤทธิ์ครับคนนี้
อยู่ไหน
ผมอยู่วิภาวดีเจ็ดสิบครับ
เออ
เชิญพบผมได้ครับ
ติดตาม ไก่เปิดซุ้ม เปิดซุ้มเปิดตึกปั้มมาซ้อม
เร็วๆนี้เดี๋ยวผมผมแจ้งครับ
เปิดซุ้มเปิดซ้อมใช่ไหม
เปิดซ้อมครับผม คัดไก่นะครับ
อ่าเลี้ยงจริงชนจริงนะครับ
เดี๋ยวรายงานไป ครับ
วันนี้เอาโค้ดฮอร์โมนมาส่งให้กับลูกค้านะครับที่ยืนยันจากอ่า เลี้ยงจริงและชนจริงนะครับในสนาม วันนี้คาดว่าเป็นไงครับ
ก็คงจะเรียบร้อยเราครับผมดูแล้วดอกมาแล้วหัก
ให้ให้กินแล้วเป็นไงอาการเป็นไง
บินอย่างเดียวนะครับ
อ่าบินแล้วก็คึกใช่ไหม
บินครับ คึกขนองตลอดครับหน้าแดงสดใส
แล้วไก่ที่มีปัญหาหน้าซิดหน้าอะไรกัน
ผมใช้ตัวนี้หมดทั้งตัวเมียทั้งไก่ทั้ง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 ซุ้มผมผมใช้ของของพี่เปิ้ลไปเยอะแล้ว
เคย
ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ทั้งก่อนหน้าไปเลยผมก็ผมก็ลงไปแล้ว ก็หลายขวด
นี่ที่ใช้ประจำอยู่เลยครับเนี่ยเป็นลูกค้าประจำมามาตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มแรกแล้วนะครับเนี่ยใช้อยู่ประจำนะฮะนาลอกเรานะครับที่อ่าคนอยู่ในวงการไก่ชนในด้านรังสิตหรือพระรามห้า หรืออ่าพระรามสี่นะครับแกชนในย่านนี้นะครับหรือเข้าเทิดไทยบ้างนะครับสอนหน้าปนี นี่อะไรซุ้มเลยเนี่ยสอนหน้าปนีนะครับ อ่าติดตามผลงานได้นะครับออกชนตลอดนะครับนี่ครับฝากไว้นะครับ
ครับผมโอเคนะครับใช้จริงถ้าไม่ใช้จริงคงไม่กล้าลงยืนยันนะครับ รับจากปากเลยครับใช้จริงครับ
ติดตามขอบคุณ